พี่แบมจะไปไหนพี่แบม
ไปไหนอะไม่รู้อะ <laughs> พระราชวังสนามจันทร์
<laughs> อ่ะ พระราชวังสนามจันทร์ โอเคเดิน วิ่ง บูรณะอยู่ นู่น ถึงแล้ว สวยมากแต่ว่าเขาไม่ให้ชมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ปรับปรุง มีกั้นไว้ด้วย ห้ามเข้า ปีไหนพี่แบมถึงจะดูได้นะหกเจ็ด สามสิบเอ็ดสิงหาหกเจ็ดค่ะ พี่แบมหันหน้ามาหน่อยเลย เออ ได้แล้ว สวยมากค่ะ ช่วงนี้มาช่วงบูรณะ